สวัสดีจ้า สิพากันไปไสเนาะครอบครัว
ทริป
5 วัน 4 คืน จุดมุ่งหมายแรกของเราคือเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ถึงแล้วจ้า เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดนั่งพักสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะนั่งรอลงเรือนะคะ มีเสื้อผ้าและ accessory ต่างๆ ไว้ให้นักท่องเที่ยวช้อปปิ้งด้วยค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะสำหรับกลุ่มของเราก็มานั่งรอทานอาหารที่นี่เลยค่ะ อาหารอร่อยมากเลยนะคะ มีนัดลงเรือตอน4โมงเย็นค่ะ ออกเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่ตี 4 ไม่ทันลงเรือเพราะว่าหลัง4โมงครึ่งท่าเรือปิดแล้วจ้าถึงท่าเรือจุดแรกที่ว้าวคือน้ำเขียวมาก
กลัว มา
จะมีจุดให้อาหารปลาด้วยนะคะ ปลาตัวใหญ่มากเหมือนกัน แล้วที่พลาดไม่ได้ก็คือจุดเช็คอินค่ะ มาถึงแล้วต้องถ่ายรูปกันสักหน่อยถึงเวลา4โมงแล้วเรือของเราก็มารับแล้วค่ะ
ถึง
ทุกคนก็ตื่นเต้นกันมาก และมีแอบหวั่นๆนิดนึงเพราะน้ำมันลึกมากจริงๆด้วยความสวยของบรรยากาศและวิวรอบๆทำให้ทุกคนเพลินแล้วก็ลืมความกลัวไปเลยค่ะ
แต่ ทำ เป็น
ช่วงเย็นแล้วบรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ ล่องเรือไปเรื่อยๆชมพระอาทิตย์ตกก่อนเข้ารีสอร์ทค่ะ คืออยากจะบอกอีกครั้งที่ร้อยว่าสวยมากๆเลยค่ะ เราใช้เวลาในการนั่งเรือจากฝั่งจนถึงรีสอร์ท 45 นาทีค่ะ 45 นาทีไม่นานเลยค่ะ พอมาถึงที่พักแล้วทุกคนก็ไม่พลาด จัดไปเลยค่ะ โดดน้ำค่ะ น้ำสีเขียวมรกตเย็นชื่นใจเลยค่ะ แม้แต่น้องเอแคร์เองยังห้ามใจไม่ไหวเลย
โดด
กันสนุกสุดขีดกันไปเลยจ้า เล่นน้ำเหมือนไม่เคยเจอน้ำกันเลยทีเดียว รับชมลีลาการโดดน้ำสวยๆของป้าป้าแล้วก็น้องไอคอนกันค่ะ โดดให้หนำใจกันไปเลย เรามาถึงที่พักตอนประมาณ5โมงครึ่งมีเวลาเล่นน้ำอยู่1ชั่วโมง เพราะว่าเวลา1ทุ่มต้องไปทานอาหารมื้อค่ำกัน ค่าเรือค่าอาหารค่าที่พักรวมด้วยกันค่ะ คิดเป็นรายหัวค่ะ หัวละ 2,000 บาท สำหรับน้องไอคอน 11 ขวบคิด 900 บาทค่ะ ส่วนน้องเอแคร์3ขวบนั้นฟรีจ้า
ได้เวลา
ทานอาหารมื้อค่ำแล้ว สไตล์อาหารจะเสิร์ฟเป็นปิ่นโตค่ะ
มีไข่
เจียว แกงส้มปลาทอดแล้วก็ผัดผักรวมค่ะ
แกงส้ม
ไข่เจียวเติมได้ไม่อั้นค่ะ
อาหาร
มื้อนี้ยกให้แกงส้มเลยค่ะ เติมไป2ครั้งอร่อยที่สุดเลยค่ะ
ทานเยอะๆนะคะคุณตา
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วก็เข้าที่พักพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ
ตอน
7โมงเช้าเรามีนัดล่องเรือค่ะ ชมกุ้ยหลินเมืองไทยค่ะ ทุกคนก็พร้อมมากรอลงเรือกันแต่เช้า อากาศตอนเช้าดีมากๆเลยค่ะทุกคน ตามไปชมบรรยากาศล่องเรือตอนเช้าด้วยกันค่ะ ในการลงเรือทุกครั้งนะคะ เน้นย้ำว่าต้องใส่ชูชีพให้ครบทุกคนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนแล้วก็เป็นกฎของท่าเรือด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่โดนจับปรับคนละ 5,000 บาทเลย ส่วนน้องเอแคร์ก็มีชูชีพประจำตัวด้วยค่ะ พร้อมแล้วออกเดินทางได้เลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเป็นไงคะ สวยงามมากๆเลย น้องเอแคร์ก็ตื่นเต้นชอบมากชอบมาก ถึงแล้วค่ะ ไฮไลท์ของทริปก็คือเขาสามมุกหรือ กุ้ยหลินนั่นเองมากคุณตาก็จัดไปหนึ่งคอนเทนต์เลยค่ะกุ้ยหลินเสร็จแล้วก็ล่องเรือกลับไปที่รีสอร์ทเหมือนเดิมค่ะ
สวย ชม
ใช้เวลาในการล่องเรือก็ประมาณ
ค่ะ
45 นาทีเหมือนเดิมค่ะ
กลับ
มาทาน breakfast อาหารเช้าที่รีสอร์ทกันค่ะ ทานข้าวเสร็จก็เช็คเอาท์ออกตอน 10โมงครึ่งค่ะ
คน
พร้อมกระเป๋าพร้อม เรือพร้อม ได้เวลาออกเดินทางขึ้นฝั่งกันค่ะ
คลิป
นี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน รอรับชมทริปเที่ยวในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
ขอบ